สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ จันสุวรรณวิถีชีวิตบ้านๆนะคะ วันนี้เรามีโอกาสมาทุ่งนาค่ะ เนี่ยทุ่งนาของเฮาเด้อจ้าเด้อพี่น้องเฮามาเบิ่งต้นยูคาเนาะจ้าเนาะต้นยูคาที่ปลูกในคะนานะคะ ในคะนาที่เฮาปลูกไว้เนาะจ้าเฮาจะมาเบิ่งของเฮาเนาะมันสิเป็นบองสินะจ้านี่พี่น้องมาเบิ่งเด้อจ้ามาดูนะคะ ต้นยูคาค่ะ ต้นยูคาที่ปลูกในคันนาค่ะ สุดไปทุนเนาะจ้ะอันนี้คือป่าข้าวนะคะ ที่เคยบอกให้พี่น้องฟังนะคะ ตั้งแต่ครั้งก่อนที่เรามานะคะมาทางไฮทงนาเนาะจ้ามาผู้เดียวเด้อวันนี้เห็นเงาเจ้าของเนาะจ้ะ <laughs> มาคนเดียวนะคะ มาดูต้นยูคาจ้า ต้นยูคาที่เราปลูกไว้นะคะ เราอยากรู้ว่ามันโตแค่ไหนเนาะเฮาก็เลยมา มาเบิงนะจ๊ะมาดูต้นยูคาที่เราปลูกนะจ๊ะในคันนาค่ะ คันนาก็ไปนู่นค่ะ เราจะปลูกทุกคันนาเลยนะคะ ที่อยู่ในที่ของเรานะคะ ตรงนู้นค่ะยาวๆสุดไปพุ่นละพี่น้องพุ่นฟังข้องเนาะจ๊ะเนาะค่ะเราจะมาเบิงอัปเดตนะคะ อัปเดตการปลูกยูคาปลูกยูคาในคันนาค่ะ เป็นยูคาเนื้อเยื่อนะคะ ยูคาพันธุ์เนื้อเยื่อค่ะกำลังเจริญเติบโตนะคะ อันนี้ยูคาที่เราปลูกนะจ๊ะ เราก็มาดูยูคาที่เราปลูกค่ะ ยูคาพันธุ์เนื้อเยื่อค่ะกำลังแตกยอดนะคะ พันธุ์ เอช สี่สิบหก นะคะ เอช สี่สิบหก นะคะ เนื้อเยื่อเนาะจ๊ะพันธุ์ยูคาพันธุ์เนื้อเยื่อค่ะหญ้าก็เยอะนะคะ ในคันนาแต่ในข้าวไม่มีนะคะเขางามงามจ้ะพี่น้องเขางามค่ะงามแน่จ้าข้าวสวยมากเลยจ้า ข้าวกอขอสิบห้านะคะมะลิกอขอสิบห้าค่ะกอขอสิบห้าบานเฮ้าเขาเอิญว่าเขาถอกไว้เนาะอาจจะถอกเร็วหน่อยนะคะ เป็นกอขอสิบห้าเป็นมะลินะคะ เป็นข้าวเจ้านะคะ พันกอขอสิบห้าค่ะเขางามงามจ้ะน้ำปีนี้พอดีค่ะ น้ำไม่เยอะค่ะ น้ำพอดีเลยนะคะ เรามาดูยูคาจ้ายูคาสวยสวยจ้ายูคางามงามจ้ะพี่น้องออนซ่อนไปยูคาจ้ะงามคักจ้ะสูดไปพูนค่ะ ป่าเขาก็งามงามจ้ะพี่น้องอ่อนซ่อนเขาเนาะ งามคักพี่น้องเอ้ย ปลูกเขียวขจีเลย ที่ตัดสินใจปลูกยูคาในคันนานะคะ เพราะว่าคันนามันก็ ค่อนข้างจะ มันจะได้ประโยชน์สองอย่างนะคะได้จากยูคาแล้วก็ได้จากป่าข้าวด้วยนะคะได้ผลผลิตทำนาด้วยนะคะ แต่ว่า ถ้าคันนาเล็กก็ไม่น่าที่จะปลูกนะคะถ้าใครมี งานนาเนาะงานนาเพิ่นว่าเนาะไผมีงานนาหน่อยนะคะก็ไม่สมควรที่จะปลูกนะคะแต่ถ้ามี มีพื้นที่นาที่ใหญ่นะคะแล้วก็กว้างหน่อยก็เหมาะที่จะปลูกนะคะเพราะว่ามัน ข้าวมันรับแสงได้อยู่นะคะ อันนี้คือทางเลือกวิธีหนึ่งนะคะไม่มีข้อผิดและไม่มีข้อถูกนะคะใครชอบก็ทำใครไม่ชอบก็ไม่ทำนะคะ อันนี้คืออัปเดตให้ดูนะคะมาทุ่งนาค่ะ ใครที่อยู่เมืองนอกเมืองนาก็ติดตามจันสุวรรณวิถีชีวิตบ้านๆไว้เด้อ ค่ะจะพาอัปเดตให้ดูนะคะ ช่วงนี้ก็ห้าโมงแล้วนะคะแต่ว่าแดดยังเยอะอยู่นะคะ ตะเวนยังสูงอยู่เนาะพี่น้องเนาะค่ะ อ่าหญ้ากับบ่มีไผมาเกี่ยวจ้า ไม่มีใครบ่อยากได้หญ้าบ่นี่เนาะ จดมันแก่เมื่อจ้ะพี่น้อง เรามาดูป่าข้าวมาดู ยูคาที่เราปลูกนะคะไม่มีต้นตายค่ะดีหมดเลย ปลูกยูคาในคันนานะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ส่วนยูคาข้างบนก็จะเป็นยูคาอยู่ตรงข้างฝั่งคลองส่งน้ำนะคะอยู่ด้านบนนะคะเดี๋ยวจะพาเดินขึ้นไปดูนะคะน้ำเยอะหรือเปล่าเนาะในคลองนี่นะคะ กล้องจะสั่นบ่เนาะกล้องนี่แม่น้ำไหลบ่เนาะในคลองเดี๋ยวเราจะไปดูน้ำในคลองกันนะคะ ฝากติดตามน้ำในเด้อจ้ะ จันสุวรรณวิถีชีวิตบ้านๆนะคะ เอื้อยนิฐาเด้อ เอื้อยนิฐากับเสียหาเลาะแต่ใน บ่ท่านเดี๋ยวไปทางอื่นจ้าเถื่ออยู่เนาะจ้าอยู่แต่บ้านของตัวเอง ยังไม่มีโอกาสได้ไปนะคะเพราะว่าอุปกรณ์การถ่ายวิดีโอเรายังไม่พร้อมนะคะถ้าไปถ่ายมันก็มัน ยังไม่มีอุปกรณ์นะคะอันนี้ใช้โทรศัพท์มือถือนะคะ น้ำก็พอดีเลยค่ะ เขียวขจีนะคะสวยงามค่ะพี่น้อง เขางามงามจ้ะพี่น้อง ตอนที่เรามา <laughs> ว่าแต่เขาสิบ่งามป้านี่เนาะจ้ะพี่น้องคิดว่าข้าวจะไม่ได้ขนาดนี้นะคะ บ่ได้มาหน้าพ่อเทือ ไม่ใช่คนทำนาค่ะ เป็นผู้จัดการนา สมัยสมือบ่มีคนเฮ็ดนาดอกจ้ะพี่น้อง มีแต่ผู้จัดการนาทั้งหมดล่ะค่ะ อยากหว่านกะสั่งเขา ใส่ปุ๋ยกะจ้าง ใส่ปุ๋ยกะจ้างนะคะ โอ้ยสิขึ้นจังไดเนาะบาดนี้ เลาะทงเลาะท่าจ้ะ ขึ้นไปข้างบนเนาะจ้ะเนาะ ไปเบิ่งน้ำคลองจ้ะพี่น้อง โอ้ยบ่แม่นสิมือนหัวซักหรอบ่ ทางตะมาผู้เดียวมือลงนี่สิมีคนเห็นบ่เนาะบาดนี้ อันนี้คลอง คลองส่งน้ำจ้ะพี่น้องคลองส่งน้ำจ้ะ โอ้ น้ำก็พอมีอยู่นะคะ มีคนมาใส่ไส้กุ้งบ่หนอ อันนี้คลองส่งน้ำนะคะ แต่ข้อเสียก็คือทำคันคูคลองนิดเดียว ไม่สามารถสัญจรอะไรได้เลยนะคะ ก็ไม่รู้ว่าเขาวางแผนกันยังไงเนาะเขาเฮ็ดคันคลองน้อยหน่อยแม่จ้ะพี่น้อง แต่มอเตอร์ไซค์ก็ยังขี่บ่ได้แล้วเนาะจ้ะ มอไซค์ก็แทบจะขี่บ่ได้จ้ะคันคลองเพิ่น มันหน่อยจ้ะอันนี้ถือว่าใหญ่อยู่เด้ฟังทั้งหน้าหนูน้อยหน่อยค่ะทาง คือเล็กมากเลยนะคะ เล็กมากเลยไม่สามารถสัญจรได้ค่ะ เฮ้าฟุตคลองนอกจากความหมายของคนที่นาติดฝั่งคลอง ก็อยากได้คันคูที่ใหญ่ๆนะคะแล้วรถเราจะได้เข้าออกได้สะดวกอันนี้คือเข้าไม่ได้เลย มันเล็กมากเลยค่ะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะบ้านเรานะคะ จันสุวรรณวิถีชีวิตบ้านเอื้อยนิฐาพามาเลาะทงหน้าเนาะจ้ะเนาะ ปูดผุน ฟังทั้งผุนเนาะจ้ะ บรรยากาศสดชื่นสดชื่นเลยจ้ะบรรยากาศดีดีค่ะ บรรยากาศยามแลงๆนะคะเนาะ ห้าโมงกว่าๆแล้วค่ะแต่เราก็ มาเลาะเบิ้งเขาเบิ้งน้ำนะจ๊ะ อันนี้ก็ฝั่งคลอง มาดูฝั่งนี้นะคะบรรยากาศงามงามจ้ะมาเบิ้งฝั่งนี้ พี่น้องเอ้ย กล่องสั่นบ่เนาะ ใช้มือถือถ่ายนะคะ ยังไม่มีอุปกรณ์ค่ะก็อาจจะไม่ชัดบ้างก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยฝากเป็นกำลังใจนะคะเนาะ ให้เราด้วยนะคะทุกคน ฝากเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ช่องใหม่จ้าช่องใหม่ค่ะ ช่องใหม่ๆเลย สดๆร้อนๆเลยเด้จ้ะ ก็สิได้ยินแต่เสียงเอื่อยนิทาล่ะเนาะเว้าแจ้วแจ้วคือนกขุนทองอยู่ อันนี้นะคะฝั่งนี้ฝั่งคลอง เบิ่งพี่น้องดินสไลด์ลงหมดเลย ดินสไลด์ลงคลองหมดเลยค่ะ ดินสไลด์ลงนะคะ แต่ว่าคลองมันนิดเดียวค่ะ คันคูคลองนิดเดียวค่ะ นี่ แค่นี้เองได้จากคันคูคลอง แล้วก็มันกิวเนาะเขาเอิ่นว่ามันกิวเขาเอิ่นคันคูคลองมันกิวแม่จ้ะมันกิวภาษาอีสานเอิ่นว่ามันกิวมันหน่อยแม่จ้ะมันมันมันแคบเขา ค่ะ น้ำสดใสสวยงามอารามตานะคะ เหมาะที่จะใส่ใส่กุ้งนะคะ กุ้งก็คงจะมีค่ะ เพราะว่าถ้าปลาไม่เยอะนี่กุ้งมันหลายอยู่แล้วจ้ะ ถ้าบ่ตายยาขาหญ้าเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเราแถวบ้านเฮาใช้ยาฆ่าหญ้าอยู่แล้วนะคะ ในส่วนของชาวบ้านนี่เพิ่นใส่อยู่แล้วค่ะ ตัวนี้เนาะถือว่าสมัยใหม่เขาเนาะ จ้ะ อันนี้ก็ปู้ปลาลูกคอก ค่ะปลาลูกคอกมันจับกลุ่มกันอยู่จ้ะ อันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ เก็บภาพบรรยากาศมาฝากทุกท่านนะคะ ที่ติดตามช่องจันสุวรรณวิถีชีวิตบ้านๆนะคะ ช่องจันสุวรรณวิถีชีวิตบ้านนะคะ เก็บภาพบรรยากาศมาฝากทุกคนนะคะ ฝากเมื่อสุขุสุขคนเด้อนะคะ ชีวิตของพวกเราก็จะประมาณนี้นะคะ อีสานบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะบรรยากาศสวยงามมากเลยนะคะ เถียงนาหน่อยค่อยนั่งนะคะ บรรยากาศสวยงามมากค่ะเลี้ยงงัวเกี่ยวหญ้าให้งัวจ้า ฝากติดตามบ้านเราด้วยนะจ๊ะช่องจันสุวรรณเด้อจันสุวรรณเด้อสำหรับคลิปนี้เก็บภาพบรรยากาศมาฝากพี่น้องแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ